สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายชผู้ทุกคนสวัสดี FC ช่างน้อยพาเพลิน สวัสดี FC ทุกท่านทุกๆประเทศนะครับเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ที่ออฟฟิศแสงทองฟินแลนด์นะครับผมมาเก็บโต๊ะพี่น้องมาเก็บโต๊ะ เพราะก็ว่างครับผมว่างกับบริยูว่างกับไปที่ขอนแก่นครับไปงานกับเด็กๆครับ เลยมาเดี๋ยวถือโอกาสนี้ว่างมาเก็บโต๊ะครับผม เก็บไปแล้วส่วนหนึ่งแล้วพี่น้อง เก็บไปแล้วส่วนหนึ่งแล้วสองรอบแล้วครับผม นี่ครับเก็บโต๊ะสีแดงนี่คือเป็นโต๊ะของ หมู่บ้านครับผมเป็นสหกรณ์หมู่บ้านนะครับเป็นงบประมาณของในของหลวงครับพี่น้องหมายว่างบประมาณตกมาให้ซื้อหันซื้อนี่ครับในหมู่บ้านจริงนะครับผมว่าเรายืมมาใช้ได้ครับผมโต๊ะของหมู่บ้านเรานะครับถ้าเฮ็ดแล้วเขาก็นับเช็คกันไปส่งเพิ่นครับผมพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวจะได้เก็บโต๊ะเก็บหยังครับวันนี้ครับแต่ประมาณ2เที่ยวก็แล้วพี่น้องแต่เอาตัวนี้ไปก่อนนะครับ เมื่อกี้ก็ไป2เที่ยวแล้วเอาใส่ซาเล้งครับผมใส่ซาเล้งพี่น้องผมทั้งซาเล้งผม ถึงซาเล้งอันนี้ก็แม่นนะพี่น้องนี่อันนี้ก็ใช่นะครับ ภาพชมบรรยากาศ ตอนแรกๆครับพี่น้อง จะเอาใส่ซาเล้งไปนะครับ ใส่ซาเล้งไปนะครับซาเล้ง นี่ก็ใช่เหมือนกัน โต๊ะกลมๆที่5ตัวนะครับ แล้วก็เก้าอี้30ตัว แล้วก็จะมีโต๊ะยาวโต๊ะอะไรด้วยครับผมก็ต้องเช็คความเรียบร้อยไปส่งเพิ่นเพราะเบิ่งน้ำทะเลพี่น้องนะ ยังใสคือเก่าอยู่ ยังใสเหมือนเดิมนะครับน้ำทะเล ยังใสเหมือนเดิม ต้นคาพี่น้องเบิ่งต้นคา ต้นขาขึ้นสวยมากเลยนะ ขากำลังขึ้นนะครับ ต้นขากำลังโผล่ขึ้นมาครับ ไปดูว่าเพิ่นต่อเติมไปฮอดใช่แล้วโอ้ทางนั้นกำลังสิหว่านข้าวบ่ทางนั้น กำลังจะหว่านข้าวแล้ว เพิ่นพี่น้องสูบน้ำออกแล้ว น้ำเพิ่งน้ำเห็นน้ำไหม น้ำสวยมากนะน้ำสีคราม สีวานหรือสีดำนะพี่น้อง พามาชมบรรยากาศตอนแรงๆครับพี่น้อง มาเบิ่งน้ำเบิ่งหยัง ตอนนี้ก็อยู่ออฟฟิศคือเก่าพี่น้องอยู่ออฟฟิศเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ช่างก็มาทำงานนะครับมาทำงานอยู่ ช่างด้านบนยังไม่กลับบ้านครับ อู้น้ำสีนี่มันอยู่สีตลอดบ่นี่ นี่พี่น้องงามๆสวยมากเลยสีน้ำ สีสวยมากนะครับต่อเติมแบบนี้พี่น้องนะ ต่อเติม ต่อเติมต่อเติม เฮ็ดบังนั่งเล่นพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าจะมีแบบว่าชิงช้า หมองแนวนั่งพี่น้องชิงช้านั่งพร้อมเลยพี่น้องเราเดินเราชมพี่น้องเด้อเดี๋ยวพาชมบรรยากาศตอนแรกๆอยู่ โคกหนองนาโมเดลพ่อกันนะครับผม เดี๋ยวจะเริ่มดำให้ดำหน้าเลยพี่น้องช่วงนี้ สูบน้ำออกล่องน้องจะดำให้ดำหน้าแล้ว หิวหิว พาน้องหิวไปเดินเล่นพี่น้อง หิวนี่ก่อนเนี่ย มาแม่มาแม่ไก่หน้าดิ มาเลยมามามา อยู่นี่นะครับวันนี้ อากาศดีแห้งวันนี้ ฝนตกดีครับพี่น้องสองมือแล้ว วานเสือเบิร์ดมาท่านเบิร์ดพายุเขาอีกแล้ว โอ้โคกน้องหน้าพอกันน้ำเต็มเลย โคกน้องนาพอกันน้ำเต็มเลยนะครับ น้ำเต็มเลย สวยงามมาก วันนี้ทีมงานเฮาเรียนอยู่อุดรพี่น้องอยู่ที่อุดรนะครับผม จังหวัดอุดรกลับมาหายางเมืองหันมณีพี่น้องดูแล คนเรียบร้อย มีแม่แอนนะครับมีแม่แอนมีเอ็มแล้วก็มีเอ มีหลายคนมีกอบพี่น้องหลายคนเดียวพี่น้องในบ้านครับผมมีคนอยู่บ้าน รักษามีคนฝ่อบ้านอยู่ครับผม จันหน่อยคนหนึ่งวันหน้าคนหนึ่งหลายคนเลยพี่น้อง ครับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับผม ลงไห้ลงหน้ากับพระเจ้ามาหาป่านคันแท้เป็นน้ำเป็นหยังปานปุ๋ยแล้วพี่น้องมันว่าฝนตกมาแล้ว ก็วานปุ๋ยวานหยังไปแล้วพี่น้องมัน วานปุ๋ยนะครับตอนนี้ พอฝนตกมาเขาเขียวเนี่ยขึ้นกันเริ่มวานปุ๋ยแล้วพี่น้องอย่างนี้ จะพาไปดูด้านบนนะครับ หิวหิวหิว อากาศดีแห้ง ปักตาสีน้ำเลยพี่น้องน้ำงามแห้ง คือยังอยู่ทะเลเลยครับ น้ำใสเหมือนอยู่ทะเลเลยนะครับ ใสมาก ปลาหลายตัวเลยพี่น้อง ผู้นั้นฟินแลนด์แล้วฮอรับปล่อยปลาหลาย มีปลานิ่นปลาในปลาตะเพียนมีทุกปลาครับพี่น้องปลาดุกปลาคอ มันซื้อมาไปหลายตัวครับ ครับดันมันก็ กำลังลกหญ้าลกหยังวานปุ๋ยแล้วพี่น้อง ที่หมองนี้เป็นหมองจอดรถพี่น้องเป็นที่จอดรถของ วันเกิดตอนงานวันเกิดพยาบาลครับผมมาจอดอยู่นี่ละมาจอดอยู่ตรงนี้นะครับก็มี พี่น้องท่าบ้านเท่าละมาเบิ่งผมมาหยังซอยกัน อันนี้จ้างมาพิเศษนะพี่น้องมาจ้างมาดูรถพิเศษเลยนะครับ จ้างมา2 คน มาเบิ่งรถเวลารถจอดรถออกรถเขาเนี่ยพี่น้อง จ้างมาดูแลซอยกัน จ้างคนดูแลรถ2 คนนะครับให้พิเศษไปเลยครับผม นะครับ จะทำไว้แบบนี้ ตอนนี้ช่างกำลังจะกลับบ้านนะครับช่าง กลับบ้านแล้ว กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับแล้วพี่น้องกลับแล้ว ฝนดีแห้งฝนตก ตลอดครับผมตกตลอด เฮ้ยไปเบิ่ง หอพักกันเพิ่นทาสีแล้วหรอบ่ ตอนนี้หอพักเริ่มทาสีแล้วนะครับ หอพักที่บ้านเขามีอยู่20 ห้องพี่น้อง มีอยู่20 ห้องนะครับ ว้าวทาสีแล้วโอ้คืองามแถววันนี้ นี่พี่น้องร่องพื้นแล้วร่องพื้นแล้วว้าว ทาสีแล้วนะครับ มองให้มองนี่ เริ่มทาสีรองพื้นแล้ว ว้าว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  ท่านเดียวท่านทาพี่น้องท่านนี้ยังไม่ฉาบเลย พอเฮ็ดฟังนี่ก่อนประมาณสิ้นเดือนพี่น้อง ประมาณสิ้นเดือนก็จะบอเสร็จก็เหลือหน่อยครับผมฟังทางที่ทาสีนะครับเนาะ ไม่เสร็จก็เหลือน้อยแล้วนะครับ เริ่มทาสีแล้ว เพิ่งจะทาสีแล้วก็ติดฝ้า แล้วก็ปูกระเบื้องครับพี่น้องแล้วก็เดินไฟครับผม ไก่บ่หลายไก่ไหม ไก่บ้านอื่นได้พี่น้องมันไก่อยู่นี่เด้เพราะว่าอยู่นี่ไม่ได้เลี้ยงไก่ ออฟฟิศไม่ได้เลี้ยงไก่สักตัวนะครับพอดีได้หน่อยพอดีได้หน่อย หิวอย่าไปหิวอย่าหิวหิว ไม่อยากกินไก่ เฮ้ย ไม่อยากกินไก่มานี่เลย อิ่มแล้วกินไก่อิ่มแล้ว นะ <laughs> หิวไหม ทาสีแล้วทาสีแล้ว ครับพี่น้องคลิปนี้กับประมาณนี้ครับผม ผ้ายางเบิง ยางเล่นครับผมน้ำมาแรงครับพี่น้องพาเดินชมบรรยากาศตอนยังแรงครับผม ครับพี่น้องคลิปนี้ช่างน้อยพาเพลินกันที่ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้กันนะพี่น้องเด้อ วันนี้พามาอัปเดตอาณาจักรแสงทองฟินแลนด์ครับผมมาเบิงพื้นท่าสีแล้วพี่น้อง ทาสีรองพื้นเสร็จแล้วนะครับผมนะครับเนาะ ครับก็ขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ FC ที่เป็นกำลังแรงใจให้ช่อง ช่างน้อยพาเพลินครับผมคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้พบกันคลิปหน้าสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับโชคดีมีชัยครับพี่น้องบ๊ายบาย